กลับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามแลงๆยามมืดๆเด้อพี่น้องเอ้ย สิไปอันนั้นพี่น้อง ลูกสาวเจ้หน้าดำเจ็บท้องมื้อนี้นะ สิไปเบิ่งในสุขศาลาหม้องที่เฮาได้มาตินก่อน ว่ามันเป็นตาได้บ่มื้อนี้นะเพราะว่านางเคยเจ็บขามมื้อหั้นเด้พี่น้องขามคืน ก็เลยว่า อุ้ยฝนก็สิตกเพราะฝนนะพี่น้องเอ้ย โอ้ย โหโหเบิ่งแหน่แต่เฮาก็ปิดเน็ตปิดโหมดบินไว้แล้วแหละพี่น้องเอ้ยบ่ต้องย้าน ในในน่ะมีไอรินมีเจ้หน้าดำแล้วก็ มีอันลูกสาวแล้วก็มีพ่อ ใครแต่เพิ่นมีรถอั่นเป็นตัวเองพี่น้องเอ้ย รถตะคอง คันบ่ได้ก็ คันบ่เป็นตาได้ก็กลับมาเพิ่นว่า เพราะว่าย้านว่ามดลูกอั่นบ่ทันได้เปิดหั้นเด้ก็เลยไปลองเบิ่งแต่ว่ามันก็เจ็บแต่เว้นพู้นแหละพี่น้อง มันเจ็บถี่เข้าถี่เข้าแล้วมันอยากไปเบิ่ง เพราะว่ามัน คันสิว่าเราก็เอิ้นอีหมูอ้วนเนาะอีหมูอ้วนมัน เจ็บอันลูกผู้ก่อนน่ะข้ามคืนหั้นเด้เจ็บข้ามคืน แล้วย้านมันบ่ได้ ง่ายก็เลยสิไปเบิ่ง คันบ่เป็นตาก็กลับมาว่าซั้น เราก็เลยสิไปนำ พ่อกำลังสิไปซื้องัว <laughs> ก็เลยเฮ็ดโครงเหล็กใส่รถ <laughs> โครงไม้ใส่รถ ลูกเพิ่นมาเจ็บท้อง ได้บ่ได้ก็ รอลุ้นไปนำบัดหมอตรวจพู้นแหละพี่น้องว่ามดลูกมันเปิดหรือบ่เปิด มันก็โดนๆกิ้วมาโดนๆกิ้วมาหั้นเด้ จักมันเป็นตาได้หรือบ่เป็นตาคันคือเราน่ะฮ้วย คันว่ากิ้วมาแล้วคือแม่นได้โลดแหล้วเราบ่ได้เราเจ็บท้องบ่ได้เคยข้ามมื้อหั้นเด้แล้วก็บ่เฮิงพร้อมพี่น้องเอ้ยประว่าน่ะ เจ็บท้องลูกสามคนน่ะบ่ได้เฮิง แต่ว่าเพิ่นได้ลูกสาวผู้กกเพิ่นน่ะอีหมูอ้วนนี่มันได้ลูกสาวผู้กกมันน่ะข้ามคืน อืม รอลุ้นอยู่สุขศาลานำกันพี่น้องเพราะว่า มันสิพาไปโรงหมอใหญ่โลดกะ จักสิเป็นตาได้หรือบ่เป็นตาก็เลย ไปตรวจเบิ่งในนี่ก่อนคันมดลูกบ่ทันเปิดหลายก็กลับมาเรือนว่าซั้น คันว่ามดลูกเปิดแรงแล้วจั่งสิไปโรงหมอใหญ่พู้นนะมันบ่เป็นตาได้แหละเราก็ ไปโรงหมอใหญ่ในเมือง แต่ว่าสุขศาลาเครื่องมือเขาเจ้าก็พร้อมอยู่พี่น้อง แต่ว่าคันสิผ่าตัดน่ะบ่พร้อมในสุขศาลาบ้านเราน่ะ คันคลอดลูกคลอดหยังหมอเขาเจ้าก็เก่งอยู่นะ เอาไอรินออกเอาภูวินออกเอามาร์ตินออกก็อยู่ในนี้ แต่ว่าเครื่องมือผ่าตัดนั้นยังบ่มี พบพ้อกันอยู่สุขศาลาเด้อพี่น้อง ก่อนสิไปนำเพิ่นนี่ก็ บ่แม่นหยังดอกเนาะพี่น้องบ่แม่นว่าอยากถ่ายแต่คลิปดอกเฮาก็คิดเห็นเพิ่นเจ้หน้าดำหั้นแหละ เจ๊โอ้ยพี่น้องเอ้ยหนทาง แค่แม่นนั่งท้ายนี่เจ็บท้องลูกนี่ก็ลุงออก เจ้หน้าดำเพิ่นก็ ซอยเวียกเฮาก็หลาย คิดเห็นเพิ่นเนาะตอนปะว่าได้ลูกเพิ่นก็มาเฝ้ามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้กินแหล้วของเขาบ่มีแม่พี่น้องเอ้ยตอนได้ลูกตอนได้มาติดน่ะ ก็เลยคิดเห็นน้ำใจของเพิ่นก็เลยไปนำกันซะ จักสิได้บ่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ย ก็ไปนำกันนี่แหละ อืม รอลุ้นว่าสิได้กลับมาหรือสิได้อยู่ เด้อพี่น้องมาฮอดหน้าสุขศาลาแล้วมันย่างยงๆ ไป ดู มันเจ็บมันยังมีอารมณ์หัวแอกๆอยู่พี่น้องเอ้ย เด็กน้อยใส่เกิบผิดข้างกัน
เอาในโลกเกือบนะ
เอาไหมลูก
ปีนถึงเบื้องปีนถึง
ไอรินก็บ่ทันได้กินข้าว อยากมาน้ำตี้ไอรินนั่นให้อยู่นำพ่อก็บ่อยู่ แพตตี้มันใหญ่ปานนี้แล้วบ่อันนี้ สุขศาลาบ้านที่สว่างใต้พี่น้องเอ้ย โอ้ยมันสิเป็นตาได้อยู่บ่เด้ มันคือย่างยงๆเฉยอยู่ อีหยังปะเนาะ เงิน เอ้า มาเบิ่งดูหั่นน่ะ มันเป็นแนวใด ทางพี่
แปดเจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ด
เอ้าเจมาบอกว่ากันยังถือ เจมาบอกว่ายังถือ ศูนย์เก้าตัวเดียว ว่ายังเก้าตัวเดียวเออเขาก็ยังถือเขาซื้อเขาจะซื้อได้เดียว
อืม ซื้อเลขซื้อเลขบ่
เมื่อเก็บเงิน
เจ็ดแปดเจ็ดพี่น้อง
เบิกเลข
เจน่ะดำแต่เก็บเงินหวังได้นี่มืดๆก็ได้จังไปแนมเห็นเงินบ่
เห็นกับเห็นกับผู้อยากก่อนได้เงิน
<laughs> มืดๆอยู่ก็เห็นเงินโอ้ย ไปกวดเบิ่งให้แน่บ่มันเป็นอะไรคือย่างยงๆอยู่พอเจ็บ โยคนเจ็บคนเจ็บเนาะคนบ่ได้ตายก็ย่างแต่ว่านี่ <laughs>
นี่ก็เจ็บอยู่ เป็นเงินพ่อบอกยังไง นี่เบิดมือเด้
มันหักกะจนมาวางคำนี่บ่ก็เลยมา บัดมันบ่เจ็บมันก็หัวพี่น้องบัดมันเจ็บมันก็คิ้วหยุ่งคือกัน
กัดแขว
อย่าไปเฮ็ดของเพิ่นได้ร้อย นั่งอยู่ซื่อๆคันอยากมานำ ข่อยน่ะเป็นบ้าปะนกเอาหอดนมหำน้อยมาในถุงนี่ ก็สร้างมันดอกให้เขาตีเอาใหม่
รายการอีกแล้ว
อืม เป็นอะไรก็ลุ้นไปนำกันพี่น้องกำลังเข้าห้องพอ
มาดื้อมาดื้อมาดื้อ มาพี่หาแม่อย่าไปลูกอย่าเข้าไปเอามามา
อย่าไปหาแม่นิ่มนะมาลูกมามา
มาไปออกมา
อุ้ยย่านเด้หมอเขาเจ้าสิซักยาเพิ่น
ออกมาเลยหมอซักยานะแม่เอาลวงแล้วซักยาได้หายแถวกัน
โอ้ยสิได้เห็นบักกะเล่นน้อยแล้ว
ฮัลโหลแม่
จักผู้หญิงหรือผู้ชายดอก
เขาเดี๋ยวถือยังมาไหม
บ่ทันได้ถือหยังมามาเบิ่งซื่อๆ
ถือยังได้เออ เขาถือยังมาค่ะจะทุ่งยาไปเรียบร้อยแล้ว
อืมสิทิ่มขึ้นรถมาก็บ่ทิ่ม
เดี๋ยวกินยังว่าจะมาอะไรเป็น
อืม
อันนี้เป็นไปได้ที่กับใจก็บ่เป็นไปได้
อืม คันเขาเจ้าหับเอาก็ได้สั่นแล้วอยู่นี่ก็
แล้วก็มาเอาไก่หนึ่งทุ่งฮัตเตเล่
คันเขาเจ้า อืมคันเขาเจ้าให้ส่งก็
ตะเล่มาเอา
จังไป
เออ ไปกับพอเดี๋ยวพอไปแต่ก็จะว่าหัวแหงแหง
เนาะ บ่ทันเป็นตาได้ดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่เสียงมันหัวเตินๆเตินๆ
เอา ไปอันหัวด้วย
<laughs> เออ เออ <laughs>
ว่าเดี๋ยวหัว ขิน
เจ็บมาบ่ได้ถกสินตัวเองวะ บางคนเพิ่นยุ้มจนสินขาดก็มี
โดย อย่าไปอีนี่อย่าไป
แต่ อย่าไปได้ไอรินอย่าไปได้
ไปเด้อ ผูกไอตีแล้วไปผูกไอแพตตี้แล้วมาแต่ซ้ายจะไปแล้วชุ้งไปแล้วใหญ่ไอแพตตี้นะ
นั่งคาอยู่นี่ อืม เบิ่งดู งามแท้บาดนี้นะ
ไอตีเห็นแต่หึงแล้วว่าจะสูงสูงกระดอกกระเดี่ย
ปานลูกสอดบ่
อืม
ปานลูกสอดนะทางดังคมลูกสาวพยาบาลพี่น้อง
พอ
แม่นี่ไปเลยแม่
เกิดพร้อมบ่าวหำแหล่บ่แม่นบ่รุ่นเดียวกับบ่าวหำแหล่นะ เออมืดๆก็เห็นเก็บเงินจังว่าน่ะเบิ่งเอาป้ายมันน่ะแล้วไปซื้อแน่ <laughs> มื้อวานนี้เจ้น่ะดำก็ถือ สามพัน กีบเลขควายศูนย์เก้า มื้อนี้ได้เก็บเงินเจ็ดแปดเจ็ดพี่น้อง มันมักออกได้คันได้เก็บเงินน่ะ แต่ก็อย่าเชื่อเถอะพี่น้องเอ้ย เรื่องเชื่อความบุคบุคคล
เป็นคนคนว่านี่นะว่านี่ว่านี่ว่าบ่เสือ
เชื่อไผเชื่อมัน หากซื้อไปซื่อๆนี่เขาเจ้าอัดประตูเลย
เรือซื้อสามพันกีบซื้อเลยซื้อซะ ศูนย์เก้า
บ่สิเห็นบักกะเล่นน้อยบ่มื้อนี้บ่แม่นมื้ออื่นเช้าพู้นบ่
นี่ไม่ใช่แม่นี่
อืมแม่นิ่มไปไส
นี่ไปในหมอในหมอซักยาเห็นนี่อะไรครับใกล้
อืมอย่าเข้าไปใกล้เด้อเด้อย้าน
เจ็ดแปดเจ็ด
อืม
ไป
เบิดโมงแล้วบ่นี่
ถ้าจะไปปักสองพอดีสิไปนำ
จักโมง
ถ้าก็เปิดสี่เส้นพี่น้อง
ออกมาเลยเปิดสี่เส้น
อืมสี่เส้นเห็นว่าไปเก็บเครื่องไปเลยว่าสั่น
ปาด
เป็นแม่เก่า <laughs> วันนั้นน้องไอรินอยู่นอกวะลูก
เปิดสี่เส้นเลยพี่น้องแต่หมอเขาเจ้าให้ไปในเมียง
นางอยู่นอกมานั่งเขาบ้ากันนอก อยู่ในบ่
หมอผู้เขาเจ้าอยู่ผู้เดียวเขาเจ้าเลยบ่รับบ่
อืมเราอยู่คนเดียว
ขึ้นขึ้นขึ้นสักกะสิ
ไปเมื่อเก็บเอาเครื่องเลยไปเปิดสี่เส้นแล้วมันก็บ่ทันได้จิ้วซ้ำ ยายหกเจ็ดได้
อ๋อแม่เก่า
เออ อะโก้ย
ทางใด
จะ โจมขึ้นมาปะนก มาขึ้นน้ำเถาก็มา
ได้แม่
เร็วๆแม่สิมาเก็บเครื่องอีกโอ้
เครื่องเก็บแล้วแล้วเสร็จแล้วมีแต่ก็ขึ้นรถเครื่อง
อืม ใครสิไปนำเด้อยากไปนำอยู่ดอกค่ะเฮ็ดแนวใดเนาะ สมัยยากแต่พอไอรินก็สิไปเฮ็ดงานมื้ออื่นบัดนี้นั่งอยู่ซื่อๆ จนในลุงออกรถ อืม ลูกสาวก็มา อืม เปิดสี่เส้นหมออยู่ผู้เดียวพี่น้อง ระวังรถเต้นเด้อไปอยู่พาถ่ายเด้อนางงามพู หมอเขาเจ้าอยู่ผู้เดียวปกติเขาเจ้าก็อยู่สองสามแต่ว่า มื้อนี้เขาเจ้าอยู่ผู้เดียวเขาเจ้าก็เลยให้ไปในเมือง เป็นแม่เก่านำว่าซั่น เลยให้ไปคลอดอยู่ในเมืองซะ ปะว่าน่ะก็ตอนปะว่ามาน่ะก็ คลอดไอ้มาตินน่ะก็แพทย์ผู้เดียวนี่แล้วผู้นี้แล้วพี่น้อง ก็สิว่าปะว่าน่ะคือคลอดได้ ปะว่าน่ะก็เราสิ ให้ส่งก็เราสิอันนั้นนะก็เราสิบอกว่าส่งเราก็อยากส่งไปในเมืองคือกันไหนแต่ตอนนั้นเราก็อยู่ผู้เดียวคือกันตอนที่ปะว่ามาคลอดมาตินน่ะ เบาใจกำลังเอารถมาว่าสิไป
แม่อยากอยู่กับแม่
เออเออเอออย่าปาก เลยแล้วว่าเออ บัดมาเบิ่งแล้วมดลูกปะว่าน่ะมันเปิดหลายเลยพี่น้องเจ็ดแปดเส้นเลย คันไปก็บ่ฮอดปากซองปะว่าว่าบ่ฮอดในเมืองหั่นเด้ อย่ามันออกกลางทางก็แม่นความพี่น้อง แปดเส้นแล้วเนาะเราก็เลยว่าเออเป็นอะไรก็เป็นแล้วว่า บัดบ่เป็นหยังมาจังส่งทีหลังเราอ่ะหั่นเด้แบบว่ามันจำเป็นหั่นเด้เราเราก็อยากให้เฮาไปในเมืองพุ่นแหละเราอยู่ผู้เดียวแพทย์ผู้นี้นะ หมอผู้นี้น่ะอยู่ผู้เดียวแล้วเราอยากให้เฮาไปในเมืองแต่ว่ามาเปิดมาเบิ่งมดลูก เพราะว่ามดลูกเปิดมันสิออกแหละลูกเฮานะมาตินนะก็เลยว่า เออหลับก็หลับแล้วก็ว่าแต่ว่าผู้นี้มันหาก็ได้สี่เส้นเด้เราก็เลยว่าให้ไป ปากซองให้ไปในเมืองมันยังทันอยู่ดอกแล้วว่า เราแพทย์ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยก็บ่ว่าเล่าแหละ สงสัยผู้อื่นติดธุระพี่น้อง มันเป็นสุขศาลาประจำบ้านมันก็หมอบ่หลาย แต่ว่าตอนนี้น่ะสิมื้อเอาเครื่องอยู่เรือนก่อน แล้วจั่งสิไปปากซองจั่งสิไปในเมืองอยากไปนำเพิ่นอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดแนวใดดีเนาะ มาตินก็หาก็มาแต่หาหมอกับพ่อ อืม นั่งกับเด็กน้อยสองโต คันไปก็แบบว่าต้องอาบน้ำก่อนกินข้าวก่อนได้จั่งสิได้ไปในเมือง เพราะว่าตอนนี้นะบ่ทันได้กินข้าวบ่ทันได้อาบน้ำ ฮู้กันแหละเนาะพี่น้องว่า ที่จริงก็เจ็บท้องแต่เว้นพู้นแหละหากก็เปิดสี่เส้น บ่ทันได้เจ็บเฮิงหั้นเด้เจ็บเฮิงๆเจ็บมาเทื่อหนึ่งมันบ่ทันได้เปิด เพราะว่าก็อยากไปอยู่ เดี๋ยวมาปรึกษากับพ่อไอรินก่อน ว่าสิพ่อไอรินสิเอาลูกบ่มื้ออื่นเพิ่นจังมาเฮ็ดงาน เป็นหยังสิลงไปไส
อย่าลงนะอย่าลงนะ
อย่าลงมาอย่าลงลูกอย่าลงไปหาลูกชายก่อนลูกชายอยู่ในตู้พันแล้ว มาฮอดร้านสีเขียวไปบอกลูกชายก่อนว่าซั่น ว่าเอื้อยสิไปเจ็บ
แม่อยาก
ให้เมื่ออยู่นำแม่ใหญ่
แม่อยากเข้าข้างใน
พ่อสิไปพาเอื้อยไปคลอดลูก
แม่อยากอยากอยากอยู่ข้างใน
มาฮอดนี่ก็ขอลาแล้วพี่น้องอยู่ทางใดบ่อยู่แล้วเอื้อยนิ่มเจ็บท้องบ่ไป ลาแล้วพี่น้องเพิ่นไปแบ่บอกให้เขาเจ้าเขาเมื่ออยู่นำลูกชายอันแม่ใหญ่เพิ่น ป้าแม่ใหญ่อยู่เฮือนผู้เดียวตอนนี้นะ นั่งลงนั่งลง ให้เขาเมื่อทางอันลูกไผ่เพิ่นนำบ่ มาฮอดนี่ก็ขอลาเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ ฝากติดตามนำแหน่พี่น้องเอ้ยว่ามันสิได้ผู้หญิงหรือผู้ชายเพราะว่าท้องผู้นี้นะผู้ที่สองมันบ่ได้ไปเอกเบิ่งว่ามันสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมันบ่ได้ไปเอกเลยหั้นนะพี่น้องบ่ได้ไปกวดเบิ่งเลยหั้นเด้
มันอยู่ข้างบน
มีแต่ว่าทายกันเอาว่ามันสิเป็นผู้ชายเบิ่งท้องมันแหลมๆหั้นนะ ก็เลยว่าแต่มันสิได้ผู้หญิงหรือผู้ชายเราก็ต้องติดตามไปเพราะมันบ่ได้กวดเบิ่ง
อย่าอุ๊บ อย่า
ลาแหละพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ยหลุมหลุมสบายดี